อืม เปิดมาก็มาโผล่รังมิโนโทเลย แล้วก็สร้างผิด สร้างเป็นภาคมีชีวิตซะด้วย อ๋อ ถ้าใครเกิดตอนแรกนี่ตายแล้วเนี่ย ขุดไม่ได้ game over <laughs> โอเค สำหรับ mod นี้ก็จะมาแนะนำ mod นะจ๊ะ อืม ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ ใกล้แม่น้ำนี่แหละ อ่ะ มา ไหนดูซิมอดติดไหม มอดตัวนี้นะจ๊ะ มันจะมีเป็นพวกอัศวิน แล้วก็พวกมังกรเนาะ อย่างที่เรารู้กันนะจ๊ะ นี่มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบของพวก อ่า นิยายกรีกเนาะ มันก็จะมีซุดมีเมดูซ่าอะไรอย่างเงี้ย มิโนโทเซนโทอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ไอเซอร์บิลัสอะไรอีหมาสามหัวกับออกอะไรนี่แหละ โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกไข่เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่การฟักไข่ดีกว่า อันนี้คือมังกรไฟกับไข่มังกรน้ำแข็งเนาะ ไข่กิฟฟิน เนตบ็อก ทีละอย่างก็ดีกว่า มา ไหนละเนาะ เอ้ย หาของไม่เจอ กูเล่นหลายเกมเกิน พอแล้ว ไหนวะ มา รอบนี้เราจะไม่เลือนนะ เราจะตั้งใจทำคลิปเนาะ เอ้ย เราจะไม่เลือน เราจะ อืม น่าจะฟักในลาวาได้เหมือนกันนะ ไข่มังกรไฟ แต่ว่าเอาง่ายๆก่อนเลย ถ้าเผื่อบานข้าเจ้าบ่มีลาวาเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งดู อ๋อนี่ โอ้ย ตาบอด เอ่อ บล็อก บล็อกที่มันติดไฟ โอเค ไหนลองลองสักอันสิ โอ้ my god อันนี้ไม่นับนะ ลืมขุดรู ไม่ได้นะ ไม่ได้ โอเค มันต้องฟักบน ไอ้นี่ บล็อกไออยู่ใน เราหาอีบล็อกนี้ได้จากนรกนะ แล้วก็ตามประตูนรกที่มันสุ่มเกิดเนาะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างอะ ใครที่เล่น Minecraft บ่อยๆก็น่าจะรู้เลยหานะ <laughs> จากที่ไหนได้เนาะ ตัวนี้มันก็จะมีพวกประตูนรกที่มันวาร์ปเกิดมานะ ก็มีกล่องเก็บของมีอะไรเงี้ย แล้วก็เอาจากตรงนั้นได้ ส่วนอันนี้มังกรน้ำแข็ง น้องมังกรน้ำแข็งนี่เราต้องอยู่ใกล้บริเวณแม่น้ำนะ เราต้องมีแอ่งน้ำให้น้องแล้วก็วางน้องลงไปปั๊บเงี้ย เห็นไหม ถ้าน้องขึ้นน้ำแข็งแบบนี้ก็แสดงว่าได้ละ เดี๋ยวรอน้องสิบห้านาที ทั้งสองตัวเลย แล้วก็มาที่ด้านของน้องกิฟฟินดีกว่า มา น้องกิฟฟิน น้องก็จะใช้เป็น nether block นะ นี่ น้อง ถ้าเราไม่ตีน้องก็ไม่อันตรายนะสำหรับกิฟฟิน nether block เนี่ย craft ได้จาก เอ่อกองเฟียง เออกองฟาง <laughs> กองฟาง แล้วก็มีอะไรนะ มีกองฟาง มีไม้ stick อ่ะ เขาเรียกไม้อะไรวะ โอ้ย ไม้ stick อีกแล้วบอกภาษาอีสานเลยนี่ไม้อันเนี้ย เออ อีไม้อันนี้แหละ อีไม้โง่ๆนี่แหละ ก็มีกองฟาง แล้วก็มีอะไรอีกวะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยหลงเลยเห็นไหมบล็อกเนตเนาะ กองฟาง มีไม้ มีอะไรอีกอันหนึ่งวะ กูลืมแล้ว ลืมจริงๆแล้วเนี่ย เออ นั่นแหละ วัสดุก็หาได้ทั่วไปแหละเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง นี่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  เออ ฟาง เออ อีเหี้ย ฟาง ฟางปะนะ อันข้าว ข้าวกับ <laughs> กับกอง กับกองฟางนั่นแหละ เออ กองฟางมันก็ค้ามาจากข้าวเหมือนกันนั่นแหละเธอ นี่มันก็คืออีตัวนี้นั่นแหละ ใช่ไหม ทำไมมันไม่ใช่แบบนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวสัวฉันว่ามันบ่แม่นเด้อ๋อ มันบ่แม่นกองฟาง เออ มันบ่เป็นกองเขา มันเป็นกองฟาง เออ นั่นแหละ มัน มันบ่แม่นกองฟางดอก มันคือกองอันนี้ มัน มันไม่ใช่กอข้าวอะเห็นไหม มันบ่แม่นเด้ ซื้อมันบ่คือกัน เดี๋ยวเด้อ ใส่ว่าเมื่อกี้เอากองฟางมา นี่ไง แปลกเนาะ ซื้อมันสลับกัน <laughs> อีกองข้าวโง่ๆมันทำมาจากอะไรวะ อ๋อ น่าสิหญ้าแห้งมั้ง อันหญ้าแห้งหรือเปล่าวะ อันนี้หรือเปล่ามั้ง ลากใหม่ดิ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขอ ขอดูก่อนนะ เนี่ย มันมี มันมีอันเนี้ย เห็นไหม เฮ เฮเบลเหรอ อันนี้อย่างนี้ golden อี golden นี่ครับยังไงวะ เอาเป็นว่าจะเพิ่งก็แล้วกัน มันใช้ไอเนี่ย ไอตัว golden เนี่ย ไม่รู้ว่า golden มันมันน่าจะหาซื้อจากพ่อค้าได้อยู่นะ แต่วิธี craft ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าหวงก็สีสีมาศึกษาขึ้นกันนะ ขอโทษหลายๆหรือ so sorry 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 อย่างแรงเลย เรามาดูน้องกิฟฟินกันดีกว่าไหม มันฟักไม่นานเหมือนมังกรหรอก เธอที่ต้องล้อมแบบนี้เพราะว่าไข่น้องมันเคลื่อนที่ได้นะ ถ้ามีบล็อกเดียวก็หาอะไรมาล้อมบล็อกไว้ซะ คุณอาจจะวางแบบนี้แล้วคุณก็เอาแนวมา อุ๊ย เอาบล็อกมาล้อมไว้แบบนี้ ก็ให้ไข่มันอยู่ตรงกลาง แค่นั้นจบ แต่กล้วยอย่ากวนดิ นี่เห็นไหม ไข่น้องก็จะดุกดิกดุกดิกดุกดิกแบบนี้ เอ้ยกัดทำไม ฉันจะเอาเธอไปโผดนะ เธออย่ามากัดฉันนะ นี่เห็นไหมน้องดิ้งใหญ่เลย โอเค โอเค เดี๋ยวน้องก็คงเกิดแล้ว แบกกล้วยออกมานี่ดิ อี กวนว่ะ นกอ้วน มาคุยกันต่อเรื่องกิฟฟินดีกว่า รอมังกรเกิดก่อน โอเค ไอ้เจ้ากิฟฟินเนี่ย ไข่สีทองใช่ไหม เราต้องเอา เราต้องไปตามหาพ่อแม่น้องนะ แต่ว่าถ้าเธอไม่มีเม็ดข้าวทองก็อย่าเพิ่งไปใกล้น้อง เพราะน้องจะบินหนีเธอนะจ๊ะ แล้วกลัวมันจะนาน แล้วมันกลัวแบบตั้งนานอะกว่ามันจะลงมา มันรอนานมากเลย เพราะว่าบางทีก็คงจะ บินหนีไปแล้วก็หายลับไปในกลีบเมฆ เพียงแค่คุณไปหาแม่กิฟฟินหรือ กิฟฟินตัวไหนก็ได้เนาะ แล้วเธอเธอก็เอาเม็ดข้าวทองเนี่ย เม็ดข้าวก็คือเอาเม็ดข้าวไปคาบกับบล็อกทอง มันก็จะได้ข้าวทองแบบนี้ อ่าดู เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูกันแล้วกัน มา นี่น้องเกิดมาแล้วนะ สำหรับน้องกิฟฟิน ให้เราเอาเนื้ออันนี้ให้น้อง อ่า เนื้ออันนี้จะเป็นเนื้อของเซนทอร์นะ อีตัวเครื่องคนเครื่องม้า ทุกคนเข้าใจใช่ไหม แล้วก็ เอาให้น้องกิน มังกรก็ฟักเสร็จแล้วนี่ โอเค จนกว่ามันจะขึ้นหัวใจเนาะ นี่ได้แล้วเห็นไหม โอเค สำหรับน้องกิฟฟินก็ มันตัวเล็กอยู่ มันก็เลยคล้ายๆว่าน้องมันก็เลยหนีไม่ได้อะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวใหญ่แล้วเข้ามาใกล้แบบนี้น้องจะบินหนีทันทีนะ เห็นไหม น้องก็จะมีหลายสี นี่เห็นไหม มีแบบ อย่าเพิ่งบินนะลูก เอ๊ะ ไอ้เหี้ย กูยิ่งจะตายอยู่ ครบยังนะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่สองสาม มีไอ้ตัวนี้ด้วย ประมาณสี่หาสีเลยอะ นี่เห็นไหม สามารถขี่ได้นะ ดู นี่เห็นไหม น้องเป็นองครักษ์ให้เราได้ด้วย แล้วก็ อ๋อ น้องมังกรน้ำแข็ง โอเค มาที่มังกรกันแล้วกัน แล้วก็สามารถใส่อานได้เลย เออ ลืม นี่มังกรเหมือนกัน อันนี้อาหารมังกรทำจากกระดูกแม่มังกร แล้วก็ กระดูกแม่ของมังกร แล้วก็จะเป็นไอ้นั่นเนาะ เนื้อเซนทอร์ สามารถใช้เนื้อ นี่เห็นไหม ถ้าขั้นห้าเงี้ย มันก็จะขี่ได้ แล้วก็ใส่อาน ที่จริงอานสามารถใส่ได้เลย แต่ว่าเราจะขี่ได้ก็ต่อเมื่อน้องขั้นห้า มันก็จะเชื่องยากหน่อย เราก็ต้องมี งบอยู่ประมาณนึงอะ โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อุ้ย อุ้ยตายลูกกู อุ้ย อันนี้ก็คือ คือเนื้อมันไม่พออะ เดี๋ยวรอให้น้องโตเองก็แล้วกัน เอ้ย อันนี้ฮิวเลือดได้นะ นี่ เนื้อเซนทอร์ หรือว่าจะเป็น เอ้ย เนื้อ เนื้อมิโนทอร์ เนื้อเซนทอร์อะไรเรา น้องสามารถผสมพันธุ์ได้นะ แล้วก็ออกไข่ได้เหมือนกับ สัตว์ทั่วๆไปเลย นี่ดู เดี๋ยวจะเอาให้ดู มาต่อที่ถ้าสมมติน้องโตเต็มวัยแล้วใช่ไหม แล้วก็ ทำแบบนี้ แป๊บนึงนะ ไม่ค่อยชำนาญกับการหาของเท่าไหร่ ไหนนะ อยู่ข้างล่างดิ ใช่ไหม กับข้าว ไม่ใช่ กับข้าวมังกร นี่ไง นี่ อ่ะ อันนี้ นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นได้เนาะ อันนี้สั่งนั่งได้เหมือนกันกับหมาเลย พอๆกัน พอปันกัน แล้วก็ นี่ ใส่อานแบบนี้เลย จึ๊บ เห็นไหม แล้วก็บินได้ จึ๊บ นี่ น้องกิฟฟินก็ขี่ได้ นี่ เห็นไหม ใส่อานให้น้องแล้ว อันนี้ปล่อยไว้น้องก็จะโตเองตามธรรมชาตินะจ๊ะ ไอ้ ใจเย็นคุณพี่ เดี๋ยวเราลองเทสน้องก่อนดีกว่า กับน้องไก่อะ นี่นี่น้องจะวาร์ปมาแบบนี้เลย เป็นไง เหมือนหมาปะ แบบนี้ เห็นไหม น้องก็จะแบบวิ่งมา จูโจม แบบเนี้ย นี่ โอ้ย คือน่าเรียนมาหอดแท้ น้องค่อนข้างจะไวนิดนึง อันนี้เอาตัวนี้ก็ได้ลูก มังกรจัดการดิ โอ้ย เธอลงน้ำแล้วเธอช้าจังเลย <laughs> หนูจะไปไหนกันลูก โอ้จมน้ำตายแน่เลยแบบนี้ เออเอาเป็นว่าน้องตีช่วยเป็นบริการให้เราก็แล้วกัน นะ เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะ เก็ตปะ มานี่มานี่ เดี๋ยวจมน้ำตายกัน แต่ว่าน้องกิฟฟินเนี่ย ผสมพันธุ์ไม่ได้นะ ขึ้นไงวะเนี่ย มันโตหรือยังวะตัวนี้ขี่ยังไม่ได้เหรอ มาลองมังกรดีกว่า อันนี้ ให้เราทำแบบนี้นะ นี่เธอดู อันนี้จะเป็นการเดินของน้องใช่ไหม ให้เรากดลูกศรเนี่ย ขึ้นแล้วก็เงยหน้าขึ้นนิดนึง อ่า อย่ากดตรงตัวม้านะ ถ้ากดตรงตรงนี้ปั๊บเธอหล่นลงไปเธอขี้แตกนะ นี่เห็นไหม นี่น้องก็จะบินบินได้ สะดวกสบายกับการดำรงชีวิต กว่าจะสะดวกสบายก็ลำบากเกือบตายเหมือนกัน โอเค เอาน้องลงมาก่อน มาพูดกันต่อที่ คาถามังกรนะจ๊ะ นี่คาถาใคร คาถาสั่งกิฟฟิน อันนี้ก็ มานี่กัน อืม คาถาของน้องมังกรเหรอ โอเค เอาเป็นว่าคาถาของน้องมังกรเนี่ย คาจากหัวแม่มัน <laughs> แต่ฟังไม่ผิดหรอก คาจากหัวแม่ของพนางนี่แหละ เฮ้ย กิฟฟิน กิฟฟิน จมน้ำตาย ช่างมันเถอะ เรามีกิฟฟินเยอะแยะ อ้ายแบบเว้ยจะกัดฉันทำไม ขี้เกียจไปหาไหม ถ้าเข้าแบบนี้จะง่ายกว่าไหม นี่ไงเม็ดข้าวทองเห็นไหม เม็ดข้าวเคลือบทองได้ข้าวทองไปให้พ่อแม่กิฟฟินมากิน นี่คาถามังกรจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เออเดี๋ยว อันนี้สั่งให้เป่าได้เลยนี่หว่า อ่ะ เราลองตรงนั้นก็แล้วกัน ไปเลยลูก นี่เห็นไหม น้องก็จะพ่นไฟ อันนี้เป็นมังกรไฟนะ เธอมาเบิ่งมังกรน้ำแข็ง น้องก็สิแช่แข็ง ในระยะเวลาสั้นๆ จิ้ว โอ้ย ไกลเกิน จิ้ว แป๊บ เห็นไหม อืม ฉันว่ามังกรไฟน่าจะสแมนแตนกว่า โอ้ อันนี้สั่งให้ตามได้ อันนี้เปลี่ยนกลับก่อน โอเคนะ เออ แปลกไว้ทำอะไรเนี่ย มันก็ขี่ไปได้วะ อุ้ยแต่ขอโทษลูก คาถากิฟฟิน เอ้า กูไปตีน้องอีกละ อย่ากัดกันนะลูก เออ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ กิฟฟินกับช่างกับ บอท่าน เออเนี่ยมันขี่ได้นะที่จริง ขี่จังใดวะ ขี่จังใดไงไปเนี่ย มันก็โตสุดแล้วนะ ทำไมมัน โอ้มันยังไม่สุด โอเค นี่สุดแล้วจ้ะ โอเค ขอโทษด้วย เนี่ย น้องก็สามารถใส่เกาะได้นะ สำหรับน้องกิฟฟินกับมังกร ก็วิธีขี่ก็ขี่เหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเป็นคาถา สั่งให้น้องพ่นพายุ เห็นไหม เนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเราเงยหน้าขึ้นน้องก็จะบินขึ้น ถ้าเราเงยหน้าน้องน้องก็จะบินลง มันก็จะ landing ลงเอง นึกภาพออกปะ อืม แล้วก็ต่อมาก็ ขนกิฟฟิน อ่าโอเค เราต้องป้อนให้น้องโตนะ กินเนื้อเซนทอร์กับมิโนทอร์ น้องไม่สามารถผสมพันธุ์ได้นะ น้องต้องเอาไข่ คือเราต้องเอาไข่จากพ่อแม่น้องที่เป็น ไอเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่ นั่นแหละ เราต้องเอาไข่จากพ่อแม่ของน้อง เฮ้ยน้องให้ขนด้วยดูดิ ขนไปครับ เกาะมังกรพอดีเลย อันนี้ยังไม่ฟัก โอเค ให้พวกเธอนั่งลงก่อนดีกว่า สิทธิ์ลูกศิษย์ เจ้ามังกรนี้ต้องลอดใต้ท้องมัน นางค่อยสวย นั่งนะ อืม เออ ขนาดตัวห่างกันอยู่นี่หว่า ว่าเลยทำไมมันขึ้นไม่ได้ มันท่านได้ไง ตรงน้อยๆนี่ก็นั่งลง โอเค มา รออีกสองตัวนี้โตก่อน แล้วก็อะไรนะ เราเรามาดูต่อที่ชุดเกราะมังกรก็ทำจากชุดเกราะของม้านั่นแหละเธอ เอาชุดเกราะของน้องม้ามาต่อยอด เป็นเกราะมังกร เกราะกิฟฟินน่ะนึกภาพออกไหม เกราะไม้อ่ะ เอ้ย เกราะหนังอ่ะ มานี่ไปกวย ขึ้นมือก่อน ทำไมเธอมานั่งอยู่ตักฉัน นี่ไง เห็นไหม เนี่ย เราเอาเกาะอันเนี้ย มาครับ ไม้คทากริฟฟินกับเฮ็ดคือกันกับมังกรนั่นแหละเธอ คทากริฟฟินก็คราฟเหมือนกันกับมังกรเลยนะ เนี่ยเห็นไหม <laughs> พูดตามทำไมเนี่ย หืม บอกก็บอกว่าสัตว์บอกน้ำเห็นอย่างแปลกๆเราก็แค่เอาเกาะน้องม้าในเกาะที่เป็นเกาะอันนี้ใช่ไหม แล้วก็เข้ามาที่การคราฟ เราก็รู้ๆกันอยู่นั่นแหละ อืม แล้วมันก็จะมีขนนกเห็นไหม นี่คราฟเกาะกริฟฟิน เริ่มจากตรงนี้แล้วก็มาเป็นตัวนี้อย่างเงี้ย อย่างที่เรารู้ๆกัน อืม นั่นแหละเธอ เรามาดูต่อกันที่ ไอ้นี่ดีกว่า อ๋อ ไข่มังกรนะ ไข่มังกรเราจะได้จากรังมังกรที่มันเป็นเล็กๆนะเธอ ถ้ารังเล็กๆอ่ะมันไม่ได้นะ มันต้อง เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูกันแล้วกัน หรือไม่เราก็ต้องฆ่าแม่มังกรที่เลเวลสูงๆนะเธอ เราต้องฆ่าแม่มังกร พ่อแม่มังกรที่ระดับห้าก็คือที่มันสามารถขี่ได้เนี่ยแหละ แต่เราขี่ตามธรรมชาติไม่ได้นะ เราต้องเอาไข่มันมาเลี้ยงเอง นั่นแหละก็คือระดับห้าตัวใหญ่เต็มที่แบบเนี้ย เออ แล้วเราก็ เราก็ทำการไอ้นี่น้อง คิวน้อง แล้วน้องก็อาจอาจจะ drop ไข่มา มานี่มานี่มังกรไฟ ถ้าจะผสมพันธุ์น้องอ่ะ มันต้องใช้เหมือน ต้องทำเหมือนเกมอาร์กอ่ะ เพราะน้องตัวใหญ่ใช่ไหม เราต้องเอาน้องมาใกล้ๆกันแบบนี้ นี่เธอ นั่งลงสิลูก นั่งลงสิลูก บอห้าสี่หายเธอนางกดย่อแล้วก็ให้น้องสิบ โอเค แล้วก็รอให้น้องหิว เราก็จะเอาเนื้อป้อนน้อง ตัวนี้หิวยัง มันก็จะแบบคล้ายๆไอ้นั่นเลยแหละเธอ เฮ้ย เอากิฟฟินก็ผสมได้นี่หว่า อ้าว บันเทิงศิลป์ละ แสดงว่าตัวนั้นมันยังไม่โต โอเค มันเอาเป็นว่ามันผสมได้ทั้งสองเผ่าพันธุ์นะเธอ นี่เห็นไหมน้องก็จะได้ไข่ อันนี้ก็คือที่เราเลี้ยงไว้เนาะ ถ้าตามธรรมชาติก็เอาข้าวทองให้มันกินนั่นแหละเธอ อีกตัวนึงเกิดไปยัง ยัง เอาเป็นว่าทำของมังกรไฟก่อน ทำเหมือนกันนี่ เราให้ข้าว ให้น้องยืน ปั๊มปั๊ม แต่ว่าถ้าเลี้ยงมังกรต้องระวังนะ ถ้าเล่นกับเพื่อนเงี้ย เพื่อนมาตีเราปั๊บมังกรฉกทีสองทีเราตายเลยนะ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเราก็ save มังกรกับเพื่อนเรานะจ๊ะ กรุณากดให้น้องนั่งทั้งสองตัว กดให้น้องนั่ง เออนั่นแหละ ทั้งสองตัวเลยเรา มังกรน้ำแข็งก็ทำเหมือนกัน ก็สามารถไข่ได้ เรามาต่อกันที่ อุปกรณ์เทพดีกว่า บีบี part สอง ฉันอธิบายให้เธอฟังหรือยังวะ เออ อธิบายแล้วเนาะว่าแบบ มังกรน้ำแข็งมันต้องฟักในแม่น้ำ ในแอ่งน้ำน้อยๆ ฉันก็อธิบายไปแล้วแหละ คิดว่าหรอกวะ มังกรไฟนะ เหมือนกันเด๊ะๆเลยเธอ ไฟตัวนี้มันไหลเข้าไปได้ไงวะ สงสัยมีคนดัง นี่ถ้าการเก็บไข่ใช่ไหม double click มี pick item แล้วไม่ก็กดค้างแป๊บ เห็นไหม ได้แล้ว แต่ว่า พ่อแม่มันไม่ให้ใกล้ลูกมันง่ายๆนะ จะบอกให้ มาต่อ อี พี สอง